น้ำมันปลานะครับรู้อยู่แล้วว่ามีประโยชน์นะหมอพูดไปหลายรอบแล้วแต่ทีนี้น้ำมันปลาแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะครับแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันเราต้องเลือกซื้อให้เป็นนะฮะเรามาดูกันว่าเราควรเลือกซื้อน้ำมันปลายังไงให้มันได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ในน้ำมันปลาเนี่ยมันจะมีกลุ่มกรดไขมันประเภทโอเมก้า3อยู่ซึ่งโอเมก้า3มีเยอะแยะมากมายเลยนะเป็น10 10ชนิดแต่มันจะมี2ตัวที่มีความสำคัญมากนะครับก็คือ EPA แล้วก็ DHA 2ตัวเนี้ยเวลาไปซื้อนะพลิกหลังขวดดูดูยังไงก็ได้ให้มี2ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยฮะไอ้พวกปลาทะเลน้ำลึกนะฮะที่เขาเอาไปสกัดเป็นน้ำมันปลาเนี่ย มันจะมักจะมีความเสี่ยงในเรื่องของว่าปนเปื้อนกับสิ่งตกค้างในทะเลเช่นพวกสารปลอดนะ ตะกั่วพวกนี้สารพิษสารเคมีต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามเลือกแบรนด์ที่น่าเชื่อถืออันนี้หมอบอกเลยว่าเราอาจจะต้องยอมจ่ายแพงนิดนึงอย่าเห็นแก่ของถูกนะฮะ supplement ทุกอย่างห้ามเห็นแก่ของถูกโดยเฉพาะน้ำมันปลาเพราะว่าถ้าคุณเห็นแก่ของถูกนะฮะไม่ใช่ว่าคุณจะได้ของปลอมที่คุณภาพไม่ถึงเท่านั้นคุณจะได้สารพิษเข้าไปในตัวด้วยเพราะฉะนั้นพยายามเลือกแบรนด์ที่เราคุ้นหูแบรนด์ระดับโลกแบรนด์ที่มันน่าเชื่อถือ ทีนี้มาดูปริมาณ EPA กับ DHA นะครับรวมกันนะฮะรวมกันต้องอยู่ในระหว่าง300มิลลิกรัมถึง500มิลลิกรัมนะ ถ้าเราไปดูน้ำมันปลายี่ห้อไหนก็ตามนะฮะแล้วมี DHA กับ EPA รวมกันไม่ถึง300มิลลิกรัมแสดงว่าคุณจะไม่ได้ประโยชน์จาก น้ำมันปลาแล้วก็กรดโอเมก้า3อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยดูว่า2ตัวนี้บวกกันนะฮะ EPA และ DHA เนี่ยรวมกันนะ300ถึง500มิลลิกรัมอันนี้โอเคใช้ได้ สัดส่วนของ EPA ต่อ DHA นะฮะประมาณ3ต่อ2เพราะชื่อว่าเป็นสัดส่วนที่ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด EPA ทำให้เกิดการ ชำระล้างเส้นเลือดของเราลดไตรกลีเซอไรด์นะฮะบำรุงหัวใจลดโอกาสการเป็นหลอดเลือดหัวใจลดโอกาสที่จะเกิดโรคหัวใจลดโอกาสการเกิดอัลไซเมอร์บำรุงข้อต่อส่วน DHA เนี่ยช่วยในเรื่องบำรุงสมองและจอประสาทตาช่วยในเรื่องความจำเหมาะกับเด็กๆที่กำลังโตเพราะงั้น2ตัวนี้ควรอยู่ในสัดส่วนประมาณ3ต่อ2บรรจุภัณฑ์ควรเป็นขวดสีชาขวดแก้วสีชาเพราะอะไรฮะเพราะว่าโอเมก้า3นี่อ่อนแอต่อแสงมากนะถ้ามันไม่ใช่ขวดสีชาเป็นขวดใสๆเนี่ยโดนแสงแดดมาปุ๊บเสื่อมฤทธิ์ทันทีเพราะงั้นพยายามเลือกขวดบรรจุภัณฑ์ที่มันเป็นขวดสีชา ไม่ควรเลือกโอเมก้า3ที่เป็นแคปซูลเพราะบางทีมันเกิดรอยรั่วตรงแคปซูลแล้วอากาศมันเข้าไป oxidize กับโอเมก้า3เราเสื่อมฤทธิ์ได้ควรเลือกที่เป็นเม็ดเจลนิ่มๆนะครับเพราะว่าจะมีความคงตัวมากกว่าระหว่างที่รอการบริโภค ควรมีสารพวกวิตามิน E เป็นเพื่อนของมันอยู่ในขวดด้วยนะครับนะเราดูส่วนประกอบเลยควรมีสารที่เป็นพวก antioxidant เช่นวิตามิน E เป็นหลักเพราะอย่างที่บอกคือมันถูก oxidize โดยอากาศได้ง่ายมากแต่ถ้ามี antioxidant ช่วยปกป้องอยู่มันจะมีอายุการใช้งานยืนยาวขึ้น พยายามอย่าซื้อออนไลน์ซื้อในร้านที่เป็นร้านที่มีเภสัชกรควบคุมดูแลนะครับไปเลือกซื้อด้วยตัวเองจะได้ดูวันหมดอายุดูว่ามีตรา GMP PICS ที่เป็นมาตรฐานการผลิตหรือเปล่าแล้วเราจะปลอดภัยนะครับ